นี่สบายนี่ออกดีสบาย
นี่นะ
สบายหลังเขา
โอ้มาดูผักสาบเด้อวันนี้ กล้วยสมสารครับเกษตรมือใหม่แต่ใจเกินร้อยนี่ เลี้ยงควายเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ตอนนี้มีรายได้แล้วนะหลายวันได้แล้ว ครับ วันนี้อยู่อำเภอศรีขอนะ เดี๋ยวมาดูผักสาบที่ปลูกไว้อันนี้ปลูกเมื่อ7 เดือนแล้วเหรอ
ตั้งแต่เอาลูกจักเดือนมาผม นับกัน
5-6 เดือนแล้วเอ้ย7-8 เดือนแล้วบ่
แม่นแล้วครับ
นี่ครับ ดูครับโอ้ย
นี่ของ
อ้าวไม่ธรรมดาแล้วงานเนี่ย
นี่ของหลวงพ่อเลย
นี่ของหลวงพ่อวัด จารพัฒนะ
พี่น้องอันนี้พี่น้องพี่น้อง
ครับปีโนงวัด
พี่น้อง
ว้าวโอ้ย สุดยอดเลย
ครับพี่น้องจะลูกแบบนี้
นี่ครับ
ใช่ใช่
นี่คือส่วนหนึ่งนะอันนี้ดูอันนี้คือ ดูแลอย่างดี นี่กำลังออกดอก
กำลังเริ่มให้ผลผลิต
ในผลผลิตนะ นี่ขายวันหนึ่งได้จักโล
ประมาณ2 โล
วันละ2-3 โลนะครับ ก็ตีไปวันละ200-300ไม่ต้องทำงานหนัก
กำลังเริ่มออกนะ
นี่คือปลูกเมื่อ7-8 เดือนที่แล้วนะ นี่ครับ เกษตรมือใหม่ใจเกินร้อยครับ เอาคือหล่น
มันยังว่ามันเลี้ยง
นี่ครับ
ตายกันเนี่ยที่มันเลี้ยง
นี่ครับนี่
แต่ว่ามัน
อันนี้ปลอดสารเคมี 100% เลยนะเพื่อนไม่ได้ฉีดยาไม่ได้พ่นยาเลยนะไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะใส่ขี้ควายนี่
ช่วง
เนี่ย ลูกก็โอเคอยู่ตอนนี้ ก็ปลูกได้เยอะอยู่นะอันนี้ มีบ้านไซนะบ้านไซ สีคอรภูมิ นี่ครับ นี่เก็บขายทุกวันเก็บขายทุกวันบ่
เก็บออกมาเลยครับโล2 โลแล้วแต่
วัน ละ2 โล
ผลผลิต
นี่โอ้เก็บสนุกค้างดูสังเกตค้างครับ ไม่ต้องลงทุนนะนี่หลายคนนี่เอาเหล็กมาทำนะโอ้โหลงทุนอย่างเยอะ นี่ไม้อย่างเดียวครับ <laughs> โอ้สุดยอด <laughs> แล้วผักสาบนี้ เอาง่ายๆคือรั้วก็เป็นผักสาบ ก็ฝั่งสระนู่นก็เยอะเลย
เนี่ยนี่สบาย
โอ้โหมาถึงนี่อีกครับเมื่อกี้เห็นทั้งหมดนะ เอาแล้วครับตอนนี้ มาแรงครับชุดใหญ่ นี่ครับดูค้างครับ ค้างนี่ยูคาอย่างเดียวไม่ไผ่ยูคา
เอาสบายสบายไปให้ลูกพี่ลอง
นี่ โอ้โห ดกนะนี่ นี่ครับทวายนะนี่ พันดีครับอันนี้ไม่ฉีดยานะเนี่ย
แต่ว่าต้องเดินดูไม่ทุกวัน
นี่ครับ แต่ต้องดูทุกวันนะไม่ฉีดยาไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะเพื่อนนะดูนะ
เพราะว่า นอนมันหลาย
ดูลูกนะ นี่นะเขาจะเป็นก้อนๆอย่างนี้เลย เนี่ยข้างๆก็เป็นสระน้ำโอ้ยรดน้ำง่าย นี่ครับค้างก็ค้างไม้นะโอ้โหไม่ธรรมดา ทำแบบจริงจังยังได้ผลนะครับ 1000% เพื่อนๆดูเอา อันนี้ไม่ใช่อันนี้ปลูกพร้อมผมนะแต่ของผมไม่ได้อะไร ยังไม่ work เลยมาดูสวน นี่ครับ มาดูสวนที่ปลูกพร้อมกันนะ <laughs> ผมไปไกลแล้วผมไม่ติดฝุ่นแล้วนะอันนี้ อ๋อนี่ครับเก็บวันละ3 โล 4 โลอีกหน่อยผมการันตีให้เลยว่าไม่ต่ำกว่า10 โล 5 โลนี่มีแน่นอนครับ อย่างนี้อยู่โลร้อยนะเพื่อนนะผักสาบ นี่ครับ เยอะครับเยอะเยอะเดี๋ยวไปดูที่นู้นอีกก่อน
อะไรนะ
ฮะโอ้ยของมาคนเถ่า
เออแม่นนะ ออกมา
<laughs> นี่ครับ
นี่ต้นพันธุ์ปลาไง
นะ
ขายหยอดอย่างเดียวต่อต้น
เอานี่นะ
เออที่เอาเงามาแต่ลูกพี่แหละ
โอ้ ไม่มีหน่วย
มีแต่มันเป็นเราเป็นออกช้านะ
โอ
อ้อกแบบเครื่องเลือกเลย
อันนี้พันธุ์มาจากป่า
เออปลาแต่มันเป็นเราก็หายแล้วก็แต่นานจะมาอีกทีนึง
แท้
เป็นชุดเป็นชุดนะ
แต่พันธุ์ป่านี่เขาขายยอดนะ
เออขายหยอดเอา
ยอดนี้กำละ
กำ10 บาท
10 บาท ขายง่ายครับ10 บาทนี่คือขายง่ายเลยนะ นี่ ไม่ใช่เฉพาะตรงนี้นะเดี๋ยวเราไปดูรอบสายอีกนะครับเดี๋ยวนี่ดูกำลังเก็บยอด ครับ
เก็บให้
นี่ก็เป็นเกษตรพอเพียงนะดูต้นมะกอนะ ความสวยงามนะครับมันต้องทำอย่างดีนะแต่ก็ ดูแลอย่างดี ถึงจะได้ผลผลิตที่เต็มร้อยนะนี่ ครับ นี่ครับภูก็มีนะ นี่ครับกล้วยมีแต่ กล้วยหอมทั้งนั้นเลยนะไม่ใช่ธรรมดานะเพื่อนนะนี่ เครือกำลังออกเต็ม เดี๋ยวมาดูโซนนี้นะโซนนี้ก็ไม่ใช่น้อยนะ นี่ครับ
นี่ ต้นนี้3ต้นเดี๋ยวกำลังทยอย
นี่ครับเกษตรพันล้านนะครับผม
ออก
ของแท้นี่โอ้โหมีน้ำเย็นสบายนี่นี่ดูลูกดูลูก ดูลูกครับครับนู่นไปทางนู้นเนาะนู่นนู่นนู่นอันนี้สระ2,500นะแต่ว่าใช้ประโยชน์ได้ เกิน 100% เพราะว่าบางคนขุดแล้วที่แต่ตรงนี้ไม่มีนะเอาทุกช็อต
มันทนมากเลยนะเนี่ยพันเงาตัดทิ้ง
ดูกล้วยนะครับ ป๊อดกล้วยมันโดน มันเจอกล้วย
เจอปุ๋ยเยอะ
หูย
ของที่ว่าอยู่นี่
ดูโคตรไปเลยโอ้ เอาจริงๆแล้วนี่สุดยอดนะครับนี่ครับต้นใหญ่มากเพราะว่าขี้ควายนะครับ <laughs> ต้นนี้โอ้โห เท่ากับ
ปุ๋ยถึงนี่สุดยอด
คู่ถังสีใหญ่นะครับ อุ้ยถึงนี่ครับขี้ควายเต็ม นี่ครับก็จะมีฝรั่ง นะ เขือ ดังนะที่จะได้เงินผมเห็นแล้ว ผักสาบ นะครับตัวนี้ได้เงินแน่นอน
นี่เงามัน
อันนี้ตัดกิ่งมันออกเหลือแต่เงา
แมนก็ตัดกิ่งมันออกมาเลยมันมีเป็นลูก
โอ
เห็นไหมต้น้ที่เงาป่า
บ่
มันเป็นแต่มันเป็นหน่อยไงผมก็เลย
เอาออกเลย
โละเลยเอาออกเลย
เอาเป็นกินยอดโอ้โหสุดยอดเลย
กินหยอดเอา แมน ขายหยอดเอา
ขายยอดนี่ก็ได้ดีกันเด้ นี่ครับ ตัดยอดขายครับกำละ10 บาท นี่ครับเป็นเกษตร มือใหม่ใจเกินร้อยนะครับทำเกษตรประมาณปี2 ปีแล้วบ่
ครับ
ประมาณ2 ปีนะ นี่ครับ
แต่ผมกันเลยพักทามเริ่มกำลังปลูกเอาเป็นรูปเป็นรางเอา
อันนี้ก็ นี่คือฝรั่งนะครับฝรั่งกิมจู
โซนนี้กำลังเริ่มติดละ
โซนนี้ก็เป็นลูกแล้ว อันนี้เพื่อนๆที่ทำเกษตรนะก็ลองดูเป็นตัวอย่างได้เพราะว่า ทำอย่างจริงจังนะครับขี้ควายนี่ก็คือเหลือเฟือครับพอเลี้ยงควาย <laughs> นี่ครับ นี่ก็คือค้างนะเตรียมเพาะพันธุ์ต่อไปค้าง
มันยังมาเลยกำลังขึ้น
เนี่ย ในน้ำนี่ไม่ใช่น้ำเปล่านะครับปลาเต็มเลยนะครับ คืออยากกินนี่เหลือเฟือครับอันนี้ก็จะมีรายได้รายวันนะเพื่อน รายวันรายเดือนแล้วก็รายปีนะครับรายวันก็คือ ผักสาบนะ รายเดือนก็เป็นปลา รายปีก็เป็นควายนะครับเลี้ยงควายขาย นี่ครับ แล้วก็จะมีกล้วยนะครับกล้วยก็รายเดือนนะ
คือ พันเงาเที่ยวมามันจะเป็นลูกแบบนี้
พันเงา
เดี๋ยวเอามาจากลูกพี่
ไหน
ลูก
อ้าว
มันจะออกมาแบบนี้แหละแล้วก็ออกไปที่นึงแล้วก็หายแล้วกลับมาใหม่แล้ว
บ่ โอ้ยที่เป็นเงานะ
นานๆทีมา แมนนี่
ไม่เก็บไว้ได้หมดเลยตัวนี้เนาะ
ซิปเงาแต่ว่าผมเลยขัดเอาโยกลงมาให้เก็บยอดได้
โอ้โห เก็บยอดเอาไว้นี่เลย
ครับยอด
นี่รั้วนะครับนี่รั้วยังเป็นผักสาบเลยนะ <laughs> โอ้นี่แฟนพันธุ์แท้เลยเนี่ยแฟนพันธุ์แท้ผักสาบนะครับ นี่ครับ ปลูกแล้วก็ยอดนี้ก็
ขายเลย
เอาไปขายได้นะนี่ครับ
โอเค
โอ้โหนะครับดูค้างนะเพื่อนๆดูค้าง นี่เดี๋ยวก็มีตอนกิ่งพันธุ์ขายนะ ตัวไหนที่เป็นพันธุ์ดีๆเนี่ย
นี่ไอ้เงา
ตอนกิ่งพันธุ์อยู่อำเภอศรีขอนะตัวนี้
ที่มาก็ลูกพี่มีต้นนี้ต้นเดียวที่มันเป็นลูกรบผมไหว
โอ้นี่นะ
นี่ต้นนี้นี่
โอ้
ลูกมัน
นี่
ต้นนี้ที่มันให้ลูกตลอดนะต้นเดียวนี่ ที่เอา
ที่มันอยู่ในป่านะ
ที่จะเงา
โอ้เดินโดนต้นดี
แม่ โดนกิ่ง่เงาดีมาเห็นนี่ลูกมันเลยนี่
ไม รักษาได้ดีมากเลย
ขาวๆนี่ ลูกมัน
ครับ
มันจะอ่อนๆเนี่ย ถ้าลูกพันธุ์ฟ้ามันจะขาวๆถ้าว่ายมันจะเขียวๆใหญ่ๆปีโน่มันก็อีกแบบนึงคนละลูก
อันนี้ปันป่านะขาวๆนี่ โคนมันนี่
เนี่ย มันเงามันก็มีลูกอยู่นี่ผมก็ขึ้นแต่ว่าเป็นนู่น เงา ให้ผมให้มันขึ้น พันฟ้านี่
โอ้นี่คือพันธุ์ที่
ผมโยกเอามาจากเงามัน
จะป่านะครับตัดไปขายยอด
เด่นยอดเลย
มันไม่ใช่ว่าขายลูก
เอา
แล้วแต่ นี่
ฝากยา
นี่
โอ้นี่ได้ไข่มันเลยนี่
อันนี้คือไข่ผีเสื้อนะนี่
เพ้อไม่ได้เลยเนี่ย ขนาดเดินทุกวันยังเพ้อไม่ได้เลย
นี่คือ เดินทุกวันยังมีนะอันนี้ไม่ฉีดยานะอันนี้ต้องเอามาทำลายนะครับ
ถ้า ทำไม่ดูเสร็จเลย
ถ้าไม่ดูก็เสร็จเหมือนกันเต็มเลยครับมันกินใบนะกินต้น
กินหลาบขาบเลย
กินแบบไม่เหลือครับหมดจดเลย นี่ครับลูกเยอะนะ
นี่ ผมลองดูว่ามันจะลูกใหญ่ขนาดนี้มันยังไม่ทันแก่ได้พันปลาเลย
ไหน
นี่
เอ้ามันใหญ่ปะนั่นเนี่ย
ผมลองดูว่าจะใหญ่ขนาดนี้
แกยังไง
ยัง
โอ้ใหญ่กว่าไข่ไก่อยู่นั่นนี่
นิ่มอยู่ ยังนิ่มอยู่
โอ้โหโคตรใหญ่
ลองดู
ใหญ่กว่าไข่ไก่ครับ ไข่เป็ดนะไข่เป็ด นี่ก็คือเกษตรอีสานครับเกษตรพอเพียงแต่ว่าตอนนี้จะเริ่มจะไม่พอเพียงแล้วเริ่มจะดีแล้ว นี่ครับมะละกอนี่กล้วยนะ นี่ ทำดีๆครับโอเคครับผมก็ดูเป็นตัวอย่างครับอยู่ศรีขอรภูมินะบ้านไทร มาดูตัวอย่างได้นะเดี๋ยวก็มีพันธุ์ผักสาบไว้จำหน่ายนะครับตอนนี้ก็เริ่มจะเอาไปขายได้ครับวันละ300 200 300นะครับนี่คือเบื้องต้นนะแต่ อีกไม่นานก็น่าจะไม่น่า จะได้3นะจะน่าจะได้5หรือพันครับต่อวัน <laughs> 500 1,000ได้แน่นอนครับเพราะว่า เป็น ทำจริงๆจังครับได้ผลแน่นอนครับทำเกษตรพอเพียงครับในน้ำมีปลาในนามีข้าวแล้วก็ในสระก็มีปลาเลี้ยงนะครับขายได้ทั้ง บนบกและในน้ำครับผมนี่ครับผมเอามาฝากเพื่อนๆที่ฝึกทำเกษตรครับลองดูครับผม